ของดีปี 38 รุ่นสุริยุปราคา งานเก่าแท้ เก็บรักษาดี สายสะสมรู้ว่าหายาก รุ่นนี้คือพระปิดตาสารพัดดี ปี 38 เนื้อเงินแท้ รุ่นพุทธคุณ ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง จำนวนการสร้างน้อย น่าสะสม เนื้อเงินแท้ กล่องเดิม จากพิธี สายเหนือต้องมีบูชา 650 บาท รวมส่งค่ะ อีกหนึ่งรายการ นี่คือลูกสะกดเนื้อปรอทเงิน รุ่นสุริยุปราคา เป็นหนึ่งในเครื่องรางที่สายเก็บของแท้ตามหากันมาก เนื่องจากสร้างน้อยพิธีดีมีประสบการณ์ และเป็นเครื่องรางรุ่นแรกรุ่นเดียวของประเภทนี้จากหลวงพ่อเกษม มีการฝังตะกรุดเงิน และบรรจุปรอทแท้ตามโบราณ พิมพ์สวยเนื้อปรอทเด่น จำนวนการสร้าง 3,000 องค์เท่านั้น พร้อมกล่องเดิมบูชาเพียง 650 บาท ส่งฟรีค่ะ อีกหนึ่งรายการ เครื่องรางเด่น ปีพ.ศ. 2538 ราหูกะลาตาเดียว สร้างจากกะลาตาเดียวแท้ธรรมชาติ พระผงราหูรุ่นอมสุริยะ มวลสารหายาก พร้อมกับว่าน 108 จุ่มรัก จำนวนการสร้าง 10,000 องค์ แกะด้วยมือจากช่างฝีมือโบราณ ปลุกเสกในพิธีสุริยุปราคาเต็มดวง พร้อมกล่องเดิมๆ ในราคาเพียง 450 บาทค่ะ ไปต่ออีกหนึ่งเครื่องรางค่ะ เบี้ยแก้หลวงพ่อเกษม หนึ่งในเครื่องรางที่ได้รับความนิยม สร้างจากเบี้ยแท้ฝังปรอท มีเสียงเขย่าได้จริง จำนวนการสร้างประมาณ 5,000 ชิ้นเท่านั้น พร้อมกล่องเดิมๆจากสุสานไตรลักษณ์ ราคาเพียง 450 บาทพร้อมส่งค่ะ